หลวงกิจทำเมนูอะไรวันเนี้ย
ว่านี่ได้หัวปลีมานี่โลกิตได้หัวปลีติลาดไม่ได้วัวมันช่วยอวนดีถึงโลกิตว่าอีตั้มคลิปวิดีโอ ตั้ม ยำหัวปลีแบบคนปัตตาลุงนะคนปัตตาลุงแต่วันนี้ต้นปฐมโลกิตเตรียมมาแล้วนะไปลาดมากันถือเปล่ามา ถือเปล่าคูดมาเลยนะ มีหมาเปล่ายำหัวปลีนะแล้วมีกุ้งแห้ง มีพริกนะครับวัวห้อม วัวห้อมวัวเทียมแต่วันนี้ โลกิตคั่วไปแล้วมะนาว อันนี้มะนาวครับมะนาวแล้วก็นี่กะปิ นะกะปิปิงกันเลยโอ้โร้ยเลยเรากะปิงไม่ต้องห่วงเลยแต่ว่าก่อนอื่นนั้นก่อนที่ตั้มนั้น โลกิตต้องไปคั่วมะพร้าวก่อนไปเราไปคั่วมะพร้าวก่อนใส่ไป คั่วหนอนนะ กลัวไอ้เปล่าเรื่องนะพี่น้อง ไอ้เรื่องนะแต่ไม่ใจไอ้ไม้ เนี่ยพี่น้อง กลัวปะเนี่ยนะกลัวไอ้ มาเปล่านี่แดงเรื่องนะครับไม่ใช่ไม้นะแดงเรื่อง นี่ อ่ะเสร็จแล้วเราไป ทำวิธีทำ ไป การตอนพี่น้องที่เรา มาติ้มก่อน ติ้มแม่มาเปล่านี่ เล็กก่อน เราติ้มก่อนพี่น้อง ภาษาใต้ก็ว่าติ้มภาษากลางว่าตำ ติ้มพอประมาณนี้พี่น้อง เสร็จแล้ว เราก็ตักออกก่อน ตักไปเสร็จ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง แล้วก็ นี่กุ้งแห้งครับนี่กุ้งแห้งเจน้ำไว้นะมันจะได้ทิ่มหาย นี่กุ้งแห้ง จะได้ต่อได้ปริมาณต่อได้ก็ได้นะกุ้งแห้งนะ แต่ว่า เดี๋ยวนี้กุ้งแห้งแพง แพงอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ย แต่เราก็ตำต่อ กุ้งแห้งพอเราตำมันเละแล้วใช่ไหมเราก็ อ๋อมันปุดตายปุดโอ้ย ปิดก่อน กุ้งแห้งพอเราตำเหล็กแล้วก็มารวมกับนี่มะพร้าวที่เราตำไว้มะพร้าวคั่วเร่งตายเร่งตาย <laughs> เสร็จแล้วตำนี่ว่าห้อมว่าเทียมนะ ใส่ลงไปเลย เราพกไฟนะว่าหมดเทียมนี้ ตำหอมหมดเทียมต่อ พอตำพริกเละเลยเนี่ยนี่ใส่ตัวนี้ต่อกะปิกะปิแต่ว่ากะปินี่ยางก่อนนะโอม ยางใบตองนี่อ้อมเลยกะปินี่กะปิน้ำที่ตำน้ำพริก นี่ใครกับไป เดี๋ยวก็ติ้มอีกที่พี่น้อง อ่ะได้ ผมก็ตักขึ้นนะพี่น้อง ใส่ไปในถ้วยเนี่ยนะ นี่ เปรียบน้ำใส่กระมังลงไปนะซึ่งใส่เกลือแจโกนพี่น้องอย่าให้วัวปลีมันดำ อันนี้ อันนี้น้ำเยอะเกินนะเมื่อกี้ใช้น้ำเยอะไหม ใส่ไป เวลา แช่หัวปลีนี่ตำแบบนี้จะไม่ดำเลยโดยเฉพาะบีบมะนาวลงไปกันนะพี่น้อง เนี่ยบีบแพร่มะนาวไปกัน นี่ นะบีบลงไปเลย เนี่ย ทำให้หัวปลีไม่ดำ ทีนี้เรามาเตรียมหัวปลีพี่น้อง เนี่ยพี่น้องนะ หัวปลีป้าเนี่ยแช่น้ำเกลือก่อน จะได้ไม่ดำป้าก่อน นี่แช่ลงไปในนี้เลย แช่ไปเลย เห็นไหม เอาได้พี่น้องโอเคนี่พอแล้วก็ กว้านพี่น้อง กว้านตามที่ต้องการนะ บางๆนะพี่น้องนะ เอาไปแช่น้ำเกลือพี่น้อง น้ำก่อน ล้างน้ำเกลือนะ แล้วก็ส่งออกกับพี่น้อง ใส่ลงไปในนี้ ยำนี้เราคลุกข้าวให้กุ้งข้าวด้วยกัน กุ้งแห้งที่เราตำครับมะพร้าวคั่วกับพี่น้อง คลุกข้าวแล้ว เราก็ใส่นี่เลยกับหัวหอมหัวเทียมแล้วก็ กะปิที่เราตำเมื่อกี้นะพี่น้อง นี่ คลุกข้าวด้วยกันเลย คลุกไก่ข้าวนะคลุกไก่ข้าว อันนี้ใส่น้ำตาลทรายนะ โรยตัว น้ำตาลทรายโรยตัว ไม่ใช่ใส่หวานนะพี่น้องนะใส่ให้รสชาติ ให้มีรสชาติ แต่ว่าถ้าใครชอบหวานก็ใส่มากเลยอันนี้ไม่บังคับครับ นี่ นะ ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปครับ นี่คือ หัวปลีครับหัวปลี นี่ครับ ใส่ดูปริมาณสัดส่วนนะครับใส่ นี่ ใส่แบบคลุกข้าวด้วยกันพี่น้อง เปลี่ยนภาพมา นี่กับพอเราคลุกข้าวกันแล้วนะพี่น้องนะ มาเปล่าคั่วแล้วก็กุ้งแห้งคลุกข้าวกับ เครื่องปรุงเครื่องที่เราตำเมื่อกี้ถ้าแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือมะนาวพี่น้อง นะ มะนาวนี่ เพิ่มรสชาติเปรี้ยว ไรรู้ให้ตัวนะ อ่ะอย่าใส่หมากแรง เดี๋ยวตามด้วยนี่ครับพี่น้องที่คาดไม่ได้น้ำปลาครับ ใส่ประมาณ1 ช้อน ไม่ใช่ช้อนตับที่นะพี่น้อง <laughs> ใส่ช้อน <coughs> ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็น้ำปลาเลยพี่น้อง ทีนี้ก็เรามาคนไหมครับคนไหนก้าวไป นี่ คนไปเรื่อยๆนะพี่น้อง พอดีลองคิดใจ ตัว จานเล็กคืน นะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำได้นะเล่จบคลิปแล้วกันนะ น้อยนี่ วันนี้ลงกิจการเดินอาหารแล้ว เอาเวลาจบคลิปก่อนก็ติดตามให้กันเราก็เลยเราตัวเจ้าจำคลิปไปได้แล้ว วันนี้ไปก่อนนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวก็กินก่อน